สวัสดีครับผมผม Parn Kung นะครับผมจากฟรี โฟร์ จี ซึ่ง ผมถูกน้องแกปปี้นะฮะท้า Ice Bucket Challenge มานะครับผมซึ่งเป็นโครงการรณรงค์สำหรับคนผู้ป่วยที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับผมอ่า ก็เงื่อนไขไม่ยากคือคนที่โดนท้าจะเอาเอาน้ำแข็งเนี่ยนะครับผม ใส่นะครับผมเข้าไปในน้ำเพื่อให้มันน้ำเย็นนะครับแล้วก็เอาราดใส่ตัว ราดเสร็จปุ๊บผมต้องท้าต่ออีกสามคน ท้าต่ออีกสามคนนะครับเพื่อที่จะ เรียกว่าอะไรดี ให้อีกสามคนเนี่ยโดนไล่แข็งต่อแล้วก็บริจาคต่อนะครับผม ผมคงจะบริจาคให้กับองค์กรนี่แหละนะครับผมเพื่อเพื่อเป็นจิตสำนึกนะฮะ ทำไมต้องเอาน้ำแข็งราดใส่ตัวเพราะว่าคนที่โดนราดน้ำแข็งใส่ตัวเนี่ยกล้ามเนื้อจะหนาวสั่น ควบคุมไม่ได้เพราะเนื่องจากว่ามันเป็น เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าผู้ป่วยโรคนี้เขาเป็นยังไงนะฮะ เอามา อีแกปปี้นี่ก็ดีดี มันถามมาทำคลิปตอนกลางคืนแต่มาแท็กผมตอนบ่ายโมงครึ่งแล้วจะรู้ไหมว่ามันมันจะท้าผมตอนเที่ยงคืนไอ้บ้า มาเริ่มเลย เดี๋ยวจะหาเดี๋ยวจะหาว่าผมเอาของมาทิ้งขว้างจากนั้นก็ทิ้งขว้าง เว้ย นะ เดี๋ยวจะหาผมนี่อ่ะขอบอกด้วยอ่ะ อ่ะ
มาฉันช่วย ฉันคงทำเกินไปหน่อยอะ
วู้ ทำกับสงกรานต์ที่เขาจะ work โคตร โอ้ย เอามา ตามกฎของ ice bucket challenge นะครับสามท่านที่ผมจะขอท้านะครับผมคนแรกนะครับผมคุณอัศนีบุญคุ้มนะครับผมแอดมินของเว็บไซต์เกมเด็กนะครับอ่าคนแรกนะครับและคนที่สองนะครับก็คือคุณเอ็กซ์จากร้านขายเก้าอี้ร้านเน็ตที่นั่งเทวดาอ่าฮะขอเชิญกระจายข่าวไปทั่วร้านเกมเลยนะครับแล้วก็คนสุดท้ายนี้ไม่มีเขาผมคงไม่มีงานทำพี่ขิมแห่งนิกกี้ออนไลน์นะครับผม สามท่านนี้มีเวลาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการทำภารกิจนี้ให้สำเร็จนะครับผม ก็ อุ้ย <laughs> ดีแดดออก ก็ขอให้โชคดีครับผมครับ เออ
คัด
เออ